คลิกที่ภาพไหนก็แล้วแต่
Google Cardboard นั่นเอง
แล้วคลิกที่ภาพนั้นอีก
สวัสดีครับ ผมผนวกเดช สุวรรณทัต จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ จะขอเชิญชวนคุณครูทุกท่านเข้าร่วมอบรม Digital Literacy Enrichment ครั้งที่ 3 จัดโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล โดยในครั้งนี้เราจะจัดใหญ่สนุกสนานเข้มข้นยิ่งกว่าครั้งที่ผ่านมาอีกครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไวก็เป็นทั้งความท้าทาย และเป็นทั้งโอกาสที่จะทำให้คุณครูสามารถเข้าถึงนักเรียนได้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนได้มากขึ้นครับ แทนที่จะต้องจมอยู่กับกองเอกสาร ก็สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ลดงานเอกสาร และก็เพิ่มเวลาที่จะได้ตอบโต้กับนักเรียนมากขึ้นครับ แทนที่จะเบื่อหน่ายกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไวตามอย่างไรก็ตามเด็กไม่ทัน กลายเป็นคุณครูรุ่นใหม่สามารถชวนนักเรียนให้ไปท่องโลก VR สำรวจระบบการทำงานของ AI ไปพร้อมกับนักเรียนด้วยกัน สนุกสนานปังปุริเย่เลยทีเดียวครับ ขอเชิญชมบรรยากาศจากการอบรม 2 ครั้งแรกกันดูนะครับ เราได้ทดลองใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเช่นการสร้าง QR Code เพื่อลดเอกสาร การใช้วงล้อเสี่ยงทายสำหรับสุ่มรายชื่อของนักเรียนขึ้นตอบคำถาม เราได้ทดลองถ่ายทอดสดออนไลน์ โดยเราไม่ได้เรียนรู้แค่เพียงเทคนิคเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ร่วมกันอภิปรายถึงพิษภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อสอนนักเรียนให้รู้จักกับข้อควรระวังที่ควรทราบด้วยครับ คุณครูทุกท่านได้ลองไลฟ์กันจริงๆผ่าน Facebook มีหัวข้อที่หลากหลาย น่าสนใจมากๆเลยครับ
วันไหลค่ะ วันไหลสระแก้วเด็ดอย่างนี้เลย
เป็นยังไง
ถ้ามีโอกาสนะคะ วันไหล
โอ้โหได้ไงถังขยะถังขยะอยู่ตรง
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้โลกเราสวยงามเราจะต้องคัดแยกให้ถูก
199 บาทครับ
กดไลค์กดแชร์เราจะมีการส่งฟรี หมายเลขบัญชีเราจะ inbox เข้าไปให้เลยนะครับลูกค้าเขียนคำว่าสนใจอย่างเดียว
มาแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะขาวดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่
และเมื่อต้องออกหน้ากล้องทุกๆ คนก็คงอยากจะดูดีใช่ไหมครับ เราจึงได้มีการเรียนรู้เรื่องเทคนิคการจัดแสง การจัดมุมกล้อง ให้หน้าไม่มืด หน้าสว่าง ดูดีมีสง่าราศีครับ เราได้เรียนรู้เทคนิคการค้นหาข้อมูลที่มากกว่าเพียงแค่พิมพ์ข้อความลงในกล่องของ Google เช่น สมมุติว่าเราพบกับภาพตัวตุ๊กตุนตุ๊กตา ตัวการ์ตูนขนมหรือของเล่นของนักเรียน ซึ่งเราไม่รู้จัก แต่เราอยากจะตามเด็กนักเรียนให้ทัน เราก็สามารถค้นหาด้วยภาพ และก็จะทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับ เราจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยของรหัสผ่าน จะได้ทดลองใช้เครื่องมือวัดความเข้มแข็งของรหัสผ่าน ว่ารหัสผ่านของเรานั้นอยู่ในโซนสีแดงก็คือไม่ปลอดภัย หรืออยู่ในโซนสีเขียว นั่นคือปลอดภัย แล้วเราก็จะเรียนรู้เทคนิคการตั้งรหัสผ่านให้จำง่าย แต่เดายากชนิดที่ 10,000 ล้านปี ก็ยังไม่สามารถแฮ็กได้ครับ ความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของรหัสผ่านเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น การระรานทางไซเบอร์หรือ cyberbullying ด้วย เราจะได้เรียนรู้เทคนิคการให้คำแนะนำต่อนักเรียน เพื่อให้เขาปลอดภัย แล้วก็ไม่เป็นคนที่ไปแกล้งคนอื่นซะเองครับ และเรื่องที่น่าสนุกที่สุดก็คือ เรื่องของระบบความจริงเสมือน Virtual Reality หรือ VR ครับ ที่ว่าเรียนรู้นี้ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีนะครับ แต่จะได้ลองปฏิบัติจริง จะได้ลองพับกล้อง VR กันจริง ๆ แล้วไปสำรวจแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในมหาสมุทร พิพิธภัณฑ์ต่างประเทศ หรือว่าออกไปนอกโลกกันเลยทีเดียวครับ แม้ในการอบรมครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการอบรมออนไลน์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เราก็ยังได้ส่ง Cardboard VR ไปให้กับคุณครูถึงที่บ้าน พร้อมกับคลิปแนะนำการพับกล่อง VR ให้ทุกคนสามารถร่วมสนุกกันได้ และครั้งนี้เราก็จะสนุกกันเช่นนี้ เช่นเดียวกันครับ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เรายังมีหัวข้ออื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามา Exclusive สำหรับการอบรมครั้งนี้ด้วย อย่างเช่น เรื่องของการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูล การรู้ทันข่าวลวง ไม่ใช่แค่รู้ว่าสิ่งนี้คือข่าวลวง แต่ยังรู้ด้วยว่าควรจะรับมือกับมันยังไงครับ เราจะได้เรียนรู้กับเทคโนโลยีการเรียนรู้สมัยใหม่ที่ชื่อว่า Podcast ซึ่งโดนใจคนรุ่นใหม่เป็นสื่อทางเสียง ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาแม้ว่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตาม เราจะไม่ได้เป็นผู้ฟังเท่านั้นนะครับ แต่เราจะเป็นผู้สร้างพอดแคสต์ขึ้นมาเองด้วย โดยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ ดรแทนไทยประเสริฐกุล นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ นักเขียนชื่อดัง และนักจัดรายการ WiTcast ซึ่งมีคนรุ่นใหม่นักเรียนติดตามมากมายครับ เขาจะมาเล่าประสบการณ์ แล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราครับ นอกจากนี้เราจะปรับเนื้อหาทุกอย่างให้เข้มข้นและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้นหาขั้นสูง การค้นหาด้วยเสียง เทคนิคขั้นเทพในการเรียนรู้ผ่าน YouTube โดยมีจุดมุ่งหมายให้คุณครูได้ทดลองปฏิบัติจริง และมีพื้นฐานเพียงพอ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคุณครูท่านอื่น ๆ ในเครือข่ายได้ครับ โอ้โห เนื้อหาเยอะจังเลย จะอบรม 3 วันจบได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงครับ เราจะจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานออนไลน์และออฟไลน์ หลังจากพบหน้ากันเสร็จแล้ว คุณครูจะได้รู้จักกับระบบออนไลน์ e-portal ซึ่งพัฒนาโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งสามารถทบทวนเนื้อหาและต่อยอดองค์ความรู้ได้โดยการศึกษาด้วยตนเองครับ เพราะการอบรมครั้งนี้เราใช้ปรัชญา 3 กลยุทธ์ก็คือ มุ่งประโยชน์ต่อนักเรียน อิงโลกอนาคต แล้วก็เรียนรู้แบบผสมผสานหรือว่า blended learning ครับ และผมเองก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับน้องเมตตาและน้องอ้อมไพฑูรย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เช่นกันครับ แล้วพบกันวันที่
15-17
7 พฤศจิกายนนี้ที่ดีป้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ